สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาร์จะพูด สอง เรื่องนะ เรื่องแรกก่อนเลยกับงานโหวต TDY Award สองพันยี่สิบ นะคะ รางวัล Biggest Crunch ของ เก้าสิบหกจุดห้า TDY Radio ให้กับน้อง Lisa LALISA Manoban ผู้มีรายชื่อเข้าชิงในรางวัลนี้ท่ามกลางศิลปินดังทั่วโลกนะคะ อย่าง Harry Styles Justin Bieber Selena Gomez Miley Cyrus แล้วก็อีกหลายคน ยังไงทุกคนลองเข้าไปดูกันนะคะ วิธีการโหวตทางเว็บไซต์ก็ง่ายมากค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดแปะลิงก์โหวตให้ด้านล่างนะ เพียงแค่กดโหวตที่น้อง Lisa จากนั้นเราก็ใส่ชื่ออีเมลของเรานะคะ แล้วก็ชื่อเราเข้าไป ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยโหวตครบถูกต้องค่ะใดๆคือรายการนี้นะคะ เขาจะปิดโหวตพรุ่งนี้แล้วก่อนเที่ยงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้โหวตแอดฝากจิ้มให้น้องด้วยนะคะ เอารางวัลมาให้น้องกันนะ มาต่อกันที่เรื่องที่สองค่ะกับ BlackPink X Pepsi นะคะ ในประเทศไทยที่เริ่มโปรโมทแอดโฆษณาให้เห็นกันทางทีวีบ้างแล้ว แต่ว่าตัวแอดเนี่ยยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงใน Twitter กันอยู่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแม่ค้างานดีมาก ปังปุริเย่สุดๆ สีสาวสวยมาก ต่อไปนี้นะคะไม่ว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็จะได้เห็นป้ายโฆษณา แล้วก็ภาพถ่ายของสีสาวอย่างแน่นอนค่ะ และแอดก็ได้ข่าวมาอีกนะคะว่าเขาจะมีชุดเซตเป็นเซตของขวัญ พร้อมการ์ดแล้วก็ภาพ BlackPink มาวางจำหน่ายไว้ให้แฟนๆ ได้เก็บเป็นที่ระลึกอีกด้วย ซึ่งดูภาพจากในคลิปนะคะ ซึ่งพอแอดเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเตรียมเปย์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะคิดว่าเป็นหนึ่งในสินค้าไม่กี่ตัว ที่สามารถเปย์เพื่อลูกสาวแล้วก็น้องๆในวงได้ ก็แหม่ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะทุกคนทำอะไรก็ต้องค่อยๆใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ แต่เป็นว่าถ้าชุดนี้ออกมาเมื่อไหร่ ใดๆคือเปย์เก็บไว้แน่นอนค่ะ ปิดท้ายไปด้วยภาพจาก ไอ จี น้อง Lisa สวยๆนะคะ สมเป็นแฟชั่นไอคอนที่ล่าสุดเนี่ย น้องได้เข้ามาอัปเดต ไอ จี อีกครั้งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันนี้ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ไปกดถูกใจหรือว่ากดหัวใจให้น้องเนี่ย สามารถเข้าไปกดหัวใจให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์บอกน้องกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ยังไงแอดลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย